ผมเพื่อที่ไม่ให้เสียเวลานะครับก็จะใช้เวลาต่อไป อยากจะขอไปที่ ท่านอาจารย์คมสัน ขออนุญาตแนะนำเมื่อกี้นี้ท่านยังมาไม่ถึงนะครับท่านอาจารย์คมสัน โพธิ์คงนะครับ ซึ่ง ขอ เชิญนะฮะท่านเป็นผมคิด ท่าน <coughs> อาจารย์คมสันเคยเป็นอธิการรองอธิการนะครับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับแล้วก็ คงไม่ต้องแนะนำมากกว่านี้ทุกคนคงพบอาจารย์คมสันในหลายเวทีในหลายโอกาสนะครับพร้อมกับไอเดียนะหรือความคิดดีๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของกฎหมายนะครับก็จะขออนุญาตท่านอาจารย์คมสันต่อนะครับใน การนำเสนอนะครับแนวความคิดของอาจารย์คมสันเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมคงเสนอในแนวคิดของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เป็นหลักนะครับความจริงวันนี้เนี่ย ผมมาแทนท่านอาจารย์บรรเจิดซึ่งติดภารกิจนะตัวต้นต่อของเรื่อง ของการปฏิรูปตำรวจเนี่ยท่านอาจารย์บรรเจิดท่านวางแนวทางไว้ค่อนข้างเยอะครับเพราะมีการศึกษาความจริงแนวทางที่กลุ่มสยามประชาภิวัฒน์ศึกษานะครับก็ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับต่อยอดจากที่ คณะของท่านไกรศรีได้เคยทำไว้นะครับในอดีตนะฮะเราก็มาพิจารณาปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่อนข้างมาก นะครับ ผมคงใช้เวลาไม่มากครับสำหรับเรื่องข้อมูลของการปฏิรูปตำรวจนะฮะเนื่องจากได้มีเอกสารขณะนี้กำลังทำเอกสารอยู่นะครับเดี๋ยวคงจะมีเจ้าหน้าที่นำมาแจกตรงนี้นะครับคือในแง่ของข้อมูลของเรื่องของการที่จะพัฒนาระบบงานตำรวจเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปเนี่ยผมคิดว่า เราคงต้องเข้าใจปัญหาของ ระบบงานตำรวจที่มีอยู่ในปัจจุบันก่อนนะฮะผมคิดว่าในทางวิชาการเนี่ยเราคงไม่โต้แย้งกับเรื่องนี้กับทางข้าราชการตำรวจ เพราะว่า ในระบบงานของแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนก็จะมองว่างานของที่ตัวเองเคยทำมา มีระบบที่ดีอย่างไรในแง่ของวิธีคิดแต่ว่าในสายตานอกเข้าไปเนี่ยก็ต้องเรียนว่าสายตาคนภายนอกมองเข้าไปในระบบงานตำรวจโดยเฉพาะในสายวิชาการเนี่ย ก็มองไปด้วยความไม่พอใจนะความไม่พอใจในที่นี้ไม่ได้พอใจ ในเชิงนั้นแต่ไม่พอใจในเชิงของรูปแบบหลักการโครงสร้างที่ออกมาและทำให้ ปัญหาของงานตำรวจนั้นนะมีผลกระทบต่อการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับความผาสุกของประชาชน นะครับ ในงานด้าน งานในระบบงานของตำรวจเนี่ยนะครับที่ มีปัญหาตั้งแต่ในเรื่องของโครงสร้างเรื่องภารกิจเนี่ยนะฮะ ในแง่ของโครงสร้างเนี่ยถ้าเรามองดูในตัวโครงสร้างเราก็จะพบว่าการบริหารงานตำรวจเนี่ย มีการเน้นในเรื่องของระบบการบังคับบัญชาตามสายการบังคับบัญชาพูดง่ายๆก็คือ มีระบบการบังคับบัญชาในระบบงานเดียวกับระบบของกองทัพหรือระบบของทหาร นะครับแล้วก็รวมศูนย์การใช้อำนาจในการบริหารสั่งการเนี่ยการกำหนดนโยบายกระบวนการขั้นตอนเนี่ยนะครับของตำรวจทั้งในระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรระดับจังหวัดราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่วางไว้เนี่ยมีลักษณะ ที่ บางส่วนมีการควบคุมบังคับบัญชาในเชิงนโยบายอย่างแน่นหนาและบางส่วนก็ห่างไกลจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับระบบราชการส่วนท้องถิ่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในตัวของการวางหลักการของการ กำหนดนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้วางหลักการเนี่ย ยังไม่มีกระบวนการขั้นตอนที่ชัดเจนนักที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ ต่อมาก็คือ ปัญหาในเชิงโครงสร้างอีกอันก็คือเรื่องของภารกิจหลักของตำรวจ นะซึ่งมันมีภารกิจจำนวนมากนะครับแล้วก็ ต้องถือว่าบางเรื่องไม่ใช่งานหลักของตำรวจแต่ก็ถูกกำหนดไว้ในงานของตำรวจ นะครับงานหลักของตำรวจเนี่ยตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเนี่ยฮะพ.ศ. 2547 เนี่ยวางหลักการไว้ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีหน้าที่5ประการนะฮะ1รักษาความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์2ดูแลควบคุมการกำกับ ควบคุมและกำกับการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา3ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาญา4รักษาความเรียบร้อยความปลอดภัยประชาชนและความมั่นคงของราชอาณาจักรและ5ปฏิบัติการอื่นที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของข้าราชการตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเราก็จะพบว่า นะครับตามภารกิจเหล่านั้นเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่าบางเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่ภารกิจของตำรวจโดยตรง นะถ้ามองตามภารกิจก็จะเห็นได้ว่าภารกิจตามกฎหมายที่มีอยู่ตามพรบเนี่ยนะฮะ เรื่องที่บอกว่ากำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของข้าราชการตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมักจะมีปัญหาในทางปฏิบัติที่แท้จริงหลายเรื่องเช่นความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานในกฎหมายเฉพาะเรื่อง นะครับความเข้าใจในเชิงหลักการต่างๆแล้วก็มีความขัดแย้งกันในกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนในการดำเนินคดีเรื่องนี้ นะครับอันนั้นก็เป็นภารกิจในกฎหมายตำรวจแห่งชาติซึ่งไปเพิ่มขยายหลักการให้มีอำนาจหน้าที่ในกฎหมายอื่นมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูในกฎหมายต่างๆเนี่ยก็จะพบว่าในวิอาญา ในประมวลกฎหมายก็มีประมวลกฎหมายอาญานะก็วางหลักการของตำรวจไว้ส่วนใหญ่นะครับในกฎหมายอื่นที่มีโทษทางอาญาก็ นับในปัจจุบันนะฮะในปัจจุบันนี้นับจำนวนตั้งแต่31 สิงหาคม 50 นะครับปัจจุบันอาจจะมากกว่านั้น ท่านทราบหรือไม่ครับว่าตำรวจเนี่ยมีภารกิจตามกฎหมายที่มีโทษทางอาญาทั้งหมด353 ฉบับ นะครับ353 ฉบับนะฮะ ซึ่ง ภารกิจเหล่านี้เนี่ยมันก็มีงานของงานบริการงานทะเบียนนะงานจัดระเบียบสังคมงานที่ไม่เกี่ยวกับอาชญากรรมและบางเรื่องก็เกี่ยวกับอาชญากรรมเช่นพรบภาพยนตร์อะไรพวกนี้นะครับกฎหมายที่ใช้อำนาจทางปกครองเช่นในเรื่องการทะเบียนราษฎร์ นะการควบคุมการเรี่ยไรราชการทหารเรื่องสถานบริการทั้งหลาย นะครับแล้วก็ไปมีภารกิจอื่นเช่นทำคลอดอย่างเงี้ย นะไปเป็นภารกิจของตำรวจไปด้วยนะฮะ โครงการจราจรตามพระราชดำริการสอนหนังสือของตามชายแดนของตชด.นะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีแพ่ง นะเวลาตำรวจเวลาชาวบ้านนึกอะไรไม่ออกเดี๋ยวไปแจ้งความทั้งที่เป็นเรื่องนั้นเป็นเรื่องแพ่งผิดสัญญากันก็ ไปให้ไกล่เกลี่ยทางแพ่งที่ตำรวจเองก็ไม่มีอำนาจทางกฎหมายแต่โดยมากก็ทำให้อะทำถูกมั่งไม่ถูกมั่งอันนั้นก็แล้วแต่ตามสภาพการ นะฮะ ต่อมาก็การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับการบรรเทาสาธารณภัยงานสังคมสงเคราะห์การบริการข้อนักท่องเที่ยวแจ้งคนหายพลัดหลงอำนวยความสะดวกด้านจราจรและนำขบวนบุคคลสำคัญ จะเห็นได้ว่างานของตำรวจเนี่ยนะครับมีค่อนข้างมากมายฮะ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยก็มีข้อสังเกตที่สำคัญว่า จะเอาภารกิจใดเป็นภารกิจหลักนะฮะของ องค์กรที่เรียกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเพราะว่ามันมีแนวคิด หลากหลายนะฮะแนวคิดแรกก็คือว่าเรื่องที่เกี่ยวกับภารกิจของตำรวจเนี่ยก็อยู่ในงานของตำรวจทั้งหมด กับเรื่องที่ไม่เกี่ยวเนื่องหรือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะฮะที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานตำรวจตรงก็ให้เป็นภารกิจของงานอื่น นะครับ ทีนี้ <coughs> ในการจัดโครงสร้างของตำรวจนะฮะอย่างที่ท่านไกรศรีได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับจริงๆโครงสร้างของการจัดระบบงานตำรวจในต่างประเทศเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ แต่เท่าที่ศึกษากันก็คือมี3รูปแบบหลัก นะรูปแบบแรกเนี่ยเป็นองค์กรที่รวมศูนย์อำนาจไว้ นะไว้ที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพียงหน่วยงานเดียว นะเช่นระบบของประเทศไทยมาเลเซียหรือประเทศเปรูหรืออะไรหลายประเทศนะฮะที่วางหลักการตำรวจให้รวมศูนย์อำนาจไว้ที่องค์กรเพียงองค์กรเดียว นะครับ กับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบของการ กึ่งรวมศูนย์อำนาจนะกึ่งรวมศูนย์อำนาจงานตำรวจไว้กับตัวเช่นในประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นคือมีองค์กรในระดับนโยบายหนึ่งองค์กรแต่ว่าในระดับของการปฏิบัติงานก็มีลักษณะของการที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในตัวเองทั้งในเรื่องของการรับบุคลากรเรื่องของการดำเนินงานภายในนะฮะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง กับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบที่3ซึ่งเราเห็นกันบ่อยแต่มักจะไม่ค่อยพูดถึงนะแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะมักพูดถึงก็คือเรามักจะเข้าใจเรื่องของท้องถิ่นว่าอาจจะมีปัญหาในความเป็นจริงก็คือระบบของการกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์ในระบบงานตำรวจนะเช่นหลายประเทศใช้ระบบการกระจายอำนาจแบบเต็มที่เลยฮะอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกา หรือในหลายประเทศนะฮะในภาคพื้นยุโรปก็ใช้ระบบงานที่เป็นการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นนะให้ท้องถิ่นรับภาระเรื่องของการรักษาความสงบ นะครับไปในตัวเอง นะฮะโดยให้มีอำนาจจัดการเรื่องตำรวจเด็ดขาดตำรวจเมื่อมีปัญหาไม่มีการย้ายฮะ พวกนี้ไม่มีการย้ายคือออกอย่างเดียวหรือให้ออกอย่างเดียวนะครับแล้วจะไปสมัครที่ใหม่ก็สมัครไม่ได้นะอันนี้ซึ่งเราก็คงเห็น <coughs> ในภาพยนตร์อเมริกันที่มาฉายในประเทศไทยบ่อยๆนะฮะว่า ออกจากตำรวจไมอามี่ไปอยู่แคลิฟอร์เนียก็ต้องไปสมัครใหม่ไปเริ่มต้นตรงนั้นใหม่เพียงแต่ว่าถ้าผ่านงานตำรวจอาจจะมีระบบของการ recruit ที่เป็นพิเศษอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ในกฎหมายตำรวจไทยนี่เปิดโอกาสให้ทำแบบทั้งหมดที่พูดมาสักครู่นะครับนะฮะก็ต้องตอบว่าในกฎหมายปี 47 เนี่ยเปิดโอกาสนะฮะ เปิดโอกาสที่อาจจะการเป็นการกระจายอำนาจไปโดยเต็มที่เลยก็ได้หรือกระจายอำนาจตามภารกิจก็ได้ ในกฎหมายตำรวจเนี่ยเปิดช่องให้มีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการโอนอำนาจหน้าที่เนี่ยนะฮะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ตามมาตรา6วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บ5เนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับความผิดอาญาทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ย ไปเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานหรือพนักงานเจ้าหน้าที่อื่นได้โดยให้ ข้าราชการตำรวจหรือสตชที่พ้นจากอำนาจหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยนะได้รับการโอนอำนาจหน้าที่เป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือพนักงานสอบสวนได้ คือในกฎหมายปี 47 ก็วางโครงสร้างไว้ระดับหนึ่งนะครับว่าสามารถกระจายอำนาจไปแล้วก็โอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ นะซึ่งในอดีตก่อนปี 47 ก็จะมีการเรื่องของโอนเรื่องงานทะเบียนนะเรื่องของงานขนส่งไปอยู่ในงานต่างๆนะครับแต่นั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนปีพ.ศ. 2547 นะฮะซึ่งเป็นการแก้ไขตัวพระราชบัญญัติในกฎหมายปี 47 ก็เปิดช่องให้มีพระราชกฤษฎีกาโอนอำนาจหน้าที่ไปได้ด้วย นะครับ ในการพิจารณาพิเคราะห์ถึงตัวโครงสร้างขององค์กรเนี่ยฮะเราก็จะพบอันนึงนะที่สำคัญนะในแง่ของตำรวจก็พบว่า องค์กรตำรวจเป็นองค์กรกึ่งทหาร และมีระบบยศ นะฮะซึ่งถ้ามองถึงเรื่องของการสั่งการเรื่องของการดำเนินงานแล้วจะพบว่างานตำรวจมีความเกี่ยวข้องประชาชนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นในตัวงานต้องมีความยืดหยุ่นค่อนข้างมาก นะฮะเพราะฉะนั้นการสั่งการจากอำนาจบนสุดอย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับลงมาโดยผ่านระบบงานซึ่งเป็นระบบการสั่งการกึ่งทหารเนี่ยฮะและใช้ระบบชั้นยศเนี่ยแบบทหารเนี่ยนะจึงเป็นสิ่งสะท้อนที่ทำให้ตำรวจเนี่ยมีแนวคิดโน้มเอียงไปในทัศนคติที่มีลักษณะเป็นอำนาจนิยมค่อนข้างสูง นะครับดังนั้นในตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของการจัดองค์กรที่มีรูปแบบนี้ซึ่งการยกเลิกชั้นยศหรือว่าทำให้ชั้นยศมันน้อยลงนั้นอาจจะเป็นตัวที่มีความสำคัญสำหรับการจัดระบบงานที่สำคัญในเรื่องนี้ นะครับ สิ่งที่สำคัญในงานตำรวจฮะนะฮะโดยเฉพาะในเชิงโครงสร้างเนี่ยเราก็จะพบว่า ในส่วนของงานอันหนึ่งก็คืองานสอบสวน นะครับงานสอบสวนเนี่ยจะพบว่างานสอบสวนนี่ขาดอิสระ จากภายในองค์กรเอง นะเพราะว่างานสอบสวนนี่สามารถสั่งการสั่งคดีโดยผู้บังคับบัญชาได้ และก็สามารถที่จะสั่งการจากภายนอกโดยฝ่ายการเมืองนะฮะเข้ามาในระบบงานสอบสวนได้เช่นต้องการให้คดีนี้สอบให้จบก็จะมีคำสั่งจากการเมืองบอกให้จบก็ได้ หรือแม้แต่ในเรื่องที่มันควรจะต้องผิดก็สั่งให้เป็นการสั่งไม่ฟ้องก็ได้คือมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องก็ได้ผมยกความเห็นเรื่องหนึ่งท่านได้ฟังแล้วท่านอาจจะตกใจอันนี้เป็นข้อเท็จจริง เรื่อง นักการเมืองคนหนึ่งนะฮะท่านคงจะรู้จักดีในเก่งการุณโหสกุลใช่ไหมครับก็คล้ายๆเรื่องคุณเยาวเรศนะก็คือแกถูก ถอนวุฒิการศึกษา นะเนื่องจาก ปลอมคุณวุฒิในระดับปวสเนี่ยนะครับมาเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มาจากที่เดียวกันทั้งสองคนนะทั้งเยาวเลศทั้งการุณนะฮะยืนยันนะอันนี้ผมเป็นคนตรวจจับเอง นะฮะ ผมเป็นคนจับเอง <laughs> นะ ในเก่งเนี่ยมสสถอนปริญญาบัตร นะครับเขาก็ไปฟ้องคดียังศาลปกครอง ทีนี้เนื่องจากการปลอมเอกสารเนี่ยคุณวุฒิการศึกษาเนี่ยมันเป็นความผิดอาญา นะการปลอมหรือใช้เอกสารปลอมเป็นความผิดอาญา นะ เราก็ไปแจ้งความนะที่สถานีตำรวจ นะครับ ปรากฏว่าสถานีตำรวจเนี่ยก็ไปเอาครูใหญ่โรงเรียนที่ปลอมวุฒิเนี่ยมาเป็นพยาน นะแล้วก็เชื่อครูใหญ่นั้นว่า เอกสารนั้นออกเป็นเอกสารจริง นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องดำเนินคดีครูใหญ่ด้วยนะกลับไม่ดำเนินนะ เพราะครูใหญ่เนี่ย <laughs> คือตัว ออกเอกสารตัวนั้นมาไม่ดำเนินแล้วก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไป ปรากฏเรื่องนี้เดินคู่กันในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองกับทางอาญาคู่กันไป นะฮะ ในตอนที่ขึ้นไปกระบวนการยุติธรรมทางปกครองในการุณนี่ก็ไปฟ้องมหาวิทยาลัยเรื่องของการถอนคุณวุฒิยังศาลปกครองชั้นต้น นะครับศาลปกครองชั้นต้นนะก็พิพากษานะยกคำร้องโดยเชื่อว่าเอกสารเป็นเอกสารปลอมจริง และถ้าใครได้มีโอกาสได้อ่านจะเห็นว่าศาลก็ด่าคนปลอมวุฒิไว้แบบประมาณ 5-6 หน้ายาวมากเลย นะครับ <laughs> นะแล้วก็ว่าตำรวจไปในนั้นด้วยในคำพิพากษาของศาลปกครอง เรื่องที่ตำรวจไปฟังข้อเท็จจริงอันหนึ่งแล้วจะบอกให้ศาลบังคับให้ศาลต้องเชื่อเป็นพนักงานสอบสวน พูดง่ายๆว่าศาลก็บอกว่า ถ้าอ่านแบบตีความโดยนัยยะก็คือศาลบอกตำรวจไม่ใช่ศาล นะฮะและตำรวจไม่ใช่นายของศาลเพราะฉะนั้นจะมาอ้างเอาพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องมาให้ศาลมาบอกว่าจะต้องยกคำร้องเนี่ยให้ศาลจะต้องพิพากษา นะเพิกถอนคำสั่งของมหาวิทยาลัยเนี่ย ศาลก็บอกศาลไม่ทำ นะฮะ นะเป็นดุลพินิจของศาลที่ศาลจะฟังเองก็พูดง่ายๆว่าศาลก็ด่าทั้งตำรวจด่าทั้งคนฟ้องอ่ะไปในตัว